ทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมา ทำตาม เออตอนที่เราจะสอนเข้าห้องบอสจากคลิปนี้นะคะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ เราเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ กรุณาลดเสียงค่ะ แล้วก็ กด ตรงนิวเกมไม่ต้องสอนหรอกทุกคน โอเค ทุกคนอาจจะดูแล้วนะคะ เคยดูแล้วเนอะ โอเคดูไป ต่อนะคะ โอเค อย่างแรกนะทุกคน ทุกคนก็ไปที่บอสเหมือนเดิม เราเกลียดอีหน้าบอสมากเลยทุกคน มันแบบตัวใหญ่แล้วหน้าหมันไส้มาก โอเคเอาตัวเด็กมานะคะ พี่ชาย หนูขอไปหาแม่ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย ฉันไม่อยากรักแกโอ้ยขอโทษค่ะ โอเค คุยกับเขาเลยนะคะ โอเค มาเลยมาเลย ขึ้นไป คราวนี้ขึ้นเร็วมากเลย มาแล้ว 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 โอ้ย เข้าไป เออ เข้าไปได้แล้ว มา ไม่รอดฮะ คราวนี้เรารู้แล้วนะ ต้องเอาพรมไปพรมไปนะคะ เออ เราจะได้ละ ทุกคนอีกเก้าเดือนเราจะได้แล้วนะ เฮ้ยทุกคนเราได้แล้ว ดีใจมากมากมาก โอเค อุ้ยประเด็นคือติดค่ะ โอเค <laughs> ในที่สุด เฮ้ยแก ขโมยเงินฉันไปไม่ได้นะ งั้นเดี๋ยวเรามามารีวิวห้อง พามารีวิว เออที่นี้เลยนะ มันก็จะมีสองคนนี้ น่าคุ้นมากเลยทุกคนสองคนนี้นะคะ แล้วก็มา ดูห้องนี้กันดีกว่า โอ้ my god ห้องนี้ว่างเลย โอเคก็จะเป็นคุกนะทุกคน สามารถเข้าออกได้นะคะ แบบนี้ โอเคไปดูชั้น ชั้นหนึ่งกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง เรามาสำรวจเกมซากุระกันดีกว่า ว่ามันมีอะไร อันไหนน่าสนใจบ้างนะคะ เกมนี้จะสนุกขนาดไหนทุกคน ทุกคนคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์คะ บอกเราหน่อย อือหือ ทุกคน แล้วก็จะมีผู้หญิงคนนี้นะคะ น้องน่ารักมากเลยผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ผู้ คู่นี้นะคะ ก็คือคู่นี้น่าหมั่นไส้มากเลยค่ะ เบาเบา โอเคนะทุกคน แล้วก็ มาเจอกับคนนี้อีกแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอกับผู้ชายคนนี้ โอ้โห ซึ่งแบบ เฮ้ย นี่ก็จะเป็น อืม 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 คิดนานเลย คือ ผู้ช่วยบอสปะ ก็จะมีบอสอีกคนหนึ่งอีกแล้วนะคะ โอ้ย ซึ่งบอสนี้บอสเล็กนะทุกคน ก็พี่เหลือก็จะเป็นทีมงานนะคะ อันนี้ก็เสร็จไปแล้วที่หนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งนางพยาบาลคนนี้เราเอาแบบไม่ค่อย ใช้ถ่ายคลิปกับนางแล้วนะทุกคน ซึ่งตอนนั้นเราชอบถ่ายคลิปกับนางมาก แต่ตอนเนี้ยเราไม่ค่อยถ่ายคลิปกับนางแล้ว ซึ่งเราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเค ถ้างั้นก็มารีวิวโรงพยาบาลกันเลย ก็จะเป็นที่นั่งนะทุกคน ยาวเลยนะคะ โอ้ my god น่ารักมากๆเลยค่ะ โอเคป่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันเลย ห้องแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะ สามารถนอนอะไรได้หมดนะทุกคน ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ มียงมียาซึ่งแบบน่ารักจริงๆนะคะ มีนางพยาบาลคนนี้ด้วยเนอะ แล้วก็ อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นห้องผ่าตัดสุดหลอนนะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้แบบ เราทำเรื่องผีแบบเนี้ย คอมเมนต์ได้นะคะ โอเค ห้องสามเลย ก็จะเป็นห้องเอิ่ม เอิ่ม หลังรักษาเสร็จแล้วก็มานอนอะไรแบบนี้นะคะ โอเค แล้วห้องสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเหมือนเดิมเลย ก็มีรถเข็นนะทุกคน เราชอบมากอะทุกคน รถเข็นแบบ โห น่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะทุกคน โอเค แล้วก็จะมีรถพยาบาลให้ขับด้วยนะคะ ซึ่งแบบมันก็น่ารักดีนะทุกคน สามารถเรียกได้ด้วยนะคะ สามารถอุ้มศพคนตายได้ด้วยนะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะ ต่อไปเสร็จเป็นสองที่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสถานีตำรวจนะทุกคน ถ้าเราขี่รถ ถ้าเรายังไม่เป็นตำรวจเราโดนจับแน่เลยทุกคน โอเคก็ จะมีคุกนะคะ คุก ใหญ่มาก ซึ่งเรามาตกแต่งได้นะทุกคนประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้อะไรก็ไม่รู้ในตู้เก็บของนะคะ ก็ตรงนี้มีกระดานอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือแล้วก็โคมไฟสุดน่ารักนะคะ แล้วก็มีโต๊ะด้วยเก้าอี้น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งแบบ น่ารักมาก แล้ววันนี้ค่ะ ทุกคนดูสิคะแผนที่น่ารักมาก มันอยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน โคตรน่ารัก แต่เราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะทุกคน ก็ขอโทษด้วยนะคะ มันคือแผนที่นะทุกคน ตรงนี้นะคะมันคือสวนสนุกนะทุกคน โอ้โหบอกซึ่งดีมากเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแก๊งยากูซ่า สีดำนะคะ โอ้โห ทุกคน แล้วนี้ก็จะเป็นสนามของที่โรงเรียนนะทุกคนแบบ มัน Amazing จริงๆนะทุกคน นี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ
เกินสิบนาที
โอเคด้วยทุกคน แล้วก็ประมาณนี้นะคะ สถานีตำรวจนะ โอเคต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบ้านเด็กนะทุกคน ซึ่งแบบมีของน่ารักหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็จะเป็นหนังสือเรือน่ารักมาก แล้วก็เป็นกระเป๋านะคะน่าโคตรน่ารักเลยถ้าหยิบได้นะคะ จะดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีคอมให้เล่นด้วยนะคะ ก็จะเป็นหนังสือนะทุกคน แล้วตรงนี้นะคะ เป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ค่ะ แบบนี้นะทุกคน โอเค ต่อไปเลยค่ะ ทีละห้องเลย ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นอนสุดใหญ่ เป็นสองห้องนอนเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเงินให้เก็บ สองพัน บาทนะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ซึ่งเราชอบมากมากเลยนะคะ เป็นที่แต่งตัวนะทุกคน แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นอนสุดหรูนะคะ โคตรน่ารักเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นใบอะไรสักอย่างหนึ่งเราไม่รู้นะคะ โอเคต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องส้วมนั่นแหละนะทุกคน โอเคประมาณนี้นะคะ ไปต่อเลย ตรงนี้นะคะเป็นที่อาบน้ำนะ ขออาบน้ำสักงีบก่อนก็แล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว โอเคเมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดต่อเลย โอเค ตรงนี้นะคะที่ใหญ่สุดของบ้านเลยค่ะ ก็จะเป็นที่นั่งดูทีวี ทีวีแบบสวยดีนะทุกคน ตรงนี้มีโซฟาสีสวยมากๆเลยค่ะ ก็คือเราชอบสีเขียวมากๆเลย ตอนนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวสวยมากๆ ก็คือแบบสีโต๊ะสวยมากเลยค่ะทุกคน สีสนิมนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเปิดได้ไหมอ้าวทะลุได้นะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงกั้นอยู่นะ ก็จะเป็น ซึ่งตรงนี้เราชอบมากๆเลยนะทุกคน แก้วโคตรสวยอะเป็นแบบแก้ว ไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว แล้วก็จะมีตู้ ตรงนี้นะคะเป็นแบบแก้วนะคะ แก้วเพียบเลย แล้วก็มีจานจาน แล้วก็จะมีต้มน้ำร้อน แล้วก็จะมีชาม โอเคประมาณนี้ ก็จะอีกไกลนะคะ กว่าเราจะเสร็จกับเมืองนี้นะทุกคน น่าจะประมาณอีกนานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวธรรมดาเลยเนอะ โอเค ประมาณนี้ ป่าไปดูห้องต่อไปเลยนะคะ ไปดูที่ต่อไปเลย โอเค ประมาณนี้ ซึ่งมีรถให้ขับด้วย ต่อไปนะคะทุกคน ก็จะเป็นร้านเครปที่มันอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราวงไว้ให้ในทุกคนนี่ ตรงนั้นเลยนะคะ วาร์ปมาได้เนอะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้โห ก็คือเจอคู่สองคนนี้อีกแล้วเนอะ แล้วก็จะเป็นรูปภาพโคตรสวยเลยค่ะ เป็นแมวเนอะ เกมนี้เมืองแมวนะคะ แต่ไม่มีแมวสักตัว ก็จะมีแมวประมาณไม่กี่ตัวเองที่ปราสาทมีอีกเยอะ ก็ที่บ้านเรานะคะ ก็คือเราชอบโต๊ะตรงนี้ไงทุกคน มันมีเออที่ใบสั่งอะไรแบบเนี้ย ที่ปรุงอะไรแบบเนี้ยทุกคน สวยอะแล้วตรงนี้นะทุกคน มีแก้วเรียงเลยต้องอธิบายอีกยาวนะคะ แรกกดเลยก็จะเป็นกาน้ำชาเนอะทุกคน กาน้ำชา ต่ออันต่อไปก็จะเป็น เออ คืออะไรอะ เออเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแก้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเอิม เอิมเป็นแก้วน้ำเหมือนกันชามป่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นแก้วน้ำ นี่ก็จะเป็นจาน จาน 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 เพียบเลย ชาม แก้ว ชาม แก้ว แก้ว แล้วก็มีกระทะ แล้วก็มีชามนะคะ มีหม้อด้วยทุกคน แล้วก็มีหม้อหม้อนะคะ โอ้โห อุ้ยตรงนี้ ที่ที่ปั่นน้ำนะคะ โคตรหรู ที่ปั่นน้ำมีสองสามอันนะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกาน้ำชา มีสองอันเหมือนกัน และตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างมือสองอันเลยทุกคน และตรงนี้ขาดไม่ได้เลย ร้านอาหารทุกคนต้องมีนะคะ คือเตาแก๊สนั่นเอง โอ้โห ซึ่งเตาที่นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูที่เตาไปเลย ที่สองคนนั้นหายไปไหนไปดูกัน คนมันหายไปไหนเดี๋ยวไปดูดิ อุ้ย มาแล้วตกใจหมด โอเค ไป แล้วก็มีป้ายด้วยนะทุกคน โคตรน่ารักมีข้างนอกอีกนะคะ โอเค ต่อไป คือบ้าน แบบเออบ้านบ้าน หัวเขียวนะทุกคน นี่คือบ้านหัวเขียว นะคะ โอเคปะ มันไม่มีให้วาร์ปนะทุกคน มันอยู่ใกล้ๆร้านเคฟนี่แหละ โอเค ปะถ้างั้นเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ซึ่งของในเกมนี้น่ารักหมดเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นตู้เย็นเปิดได้ด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลย แบบนี้มีแต่คำว่าน่ารักนะคะ หรือไม่ก็เป็นเกมนี้นะคะ โอ้โห โต๊ะทุกคน เป็นผู้หญิงที่ไม่สุภาพเลยนะคะ โอ้ย แบบนี้มันก็สนุกเหมือนกัน เอ๊ะ ไม่ใช่แมปลืมไปว่าอันนี้ไม่ใช่เกม Roblox เกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะทุกคน ก็เล่นมาหลายปีแล้วแหละ แต่ ลืมไง ก็จะเป็นรูปภาพโคตรน่ารักเลยนะคะ ก็จะเป็นวิโต๊ะนี้สวยมากๆเลยค่ะ เหนื่อยมาก ก็จะเป็นโต๊ะสีสวยอีกแล้ว มีบันไดให้ขึ้นด้วยนะทุกคน แล้วที่อาบน้ำ มีเครื่องซักผ้าสุดหรู แล้วก็มี ที่อาบน้ำด้วยค่ะ ข้างในไม่มีน้ำเลยนะทุกคน ก็จะเป็นห้องส้วมมีแยกห้องด้วยอ่ะ แบบอยู่ในกันในห้องเดียวแต่แยกห้องวอด โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวมาแปรงฟันกัน เฮ้ย มาแปรงฟันบ้านคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะทุกคน มีสองอันนะคะ โอ้โห น่ารักอีกแล้วอะทุกคน โต๊ะเครื่องแป้งนี้เราชอบมาก โอ้ย ขอพักแป๊บนึงนะทุกคน ขอเวลาพักแป๊บนะคะ เฮ้ยพักเสร็จแล้วนะทุกคนไม่มีแอร์ด้วยเพิ่งเห็นนั้นเนี่ย โคตรหรู บ้านเนี้ย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านต่อไปเลยค่ะที่นี่มันพิเศษอย่างหนึ่งทุกคนคืออะไรรู้ไหม มันตามหาไอ้ลูกเขียวๆแล้วเราจะได้เงินหนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะ แล้วก็มาคุยกับเจ้าของบ้านกัน โอเค โอเคมันมีอยู่สิบลูกนะทุกคนดูสิ มันมีอยู่สิบลูกนะคะเราต้องตามหาดิเฮ้ยทุกคนพูดถึงก็เจอเลยน้องน่ารักมาก เอ๊บไป ได้หนึ่งตัวแล้ว แล้วก็ไปอยู่เรารู้นะคะว่ามันอยู่ในตู้เย็น ชัวร์ป้าบนี่ไง เจอแล้ว แล้วก็อยู่ที่โคมไฟอีกซึ่งตัวนี้เก็บยากที่สุดเลยค่ะทุกคน มันต้องบินไปเอาไงเออมาแล้วมาแล้วสามอัน เออไป มันต้องอยู่ในบ้านนี้แหละทุกคน โอ้ยเจอแล้ว สี่อัน ห้าอันอาบน้ำไปด้วยเลย นี้ก็จะเป็นเอ้ยหลับอยู่นะทุกคนนางหลับอยู่นะ หกอันแล้ว นี่ก็จะเป็นเจ็ดอันแล้วนะทุกคน อีกสองอันอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันบ้างนะทุกคน ดูรอบๆบ้านนะคะ เผื่อจะมี สักซอกน่าจะมีนะทุกคน เฮ้ยทุกคนเราเจอแล้ว อันอีกสองอันเอ้ยเจอแล้ว หุยมาแล้วมาแล้ว อีกหนึ่งอันทุกคนอยู่ไหนอะลืมแล้ว อยู่ไหนเนี่ย อีกแบบอันสุดท้ายโคตรยากเลยอะเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันอาจจะอยู่บนเฮ้ยทุกคนอ้าเจอแล้ว ว่า อยู่มันแบบ มันมีปรากฏให้เราอะทุกคนไป ไปหาเงินเจ้าของบ้านกันดีกว่า เจ้าของบ้านค่ะฉันมาแล้วค่ะ นี่ไงได้หนึ่งหมื่นบาทแล้วโอ้ขอบคุณนะ เรามีเงินอยู่ นี่คือเงินนะทุกคนเงินของเราโคตรเยอะจะเยอะเลยนะคะโอ้ my god โอเคที่นี่เสร็จไปแล้วอีกที่นะคะลืมแล้วนะคะว่าเรารีวิวมาเท่าไหร่ต่อไปเลยนะทุกคน ก็จะเป็นบ้านของผู้ชายนะคะ โอ้โหเหมือนเดิมเลย โต๊ะเครื่องแป้งโคตรน่ารัก มีเออถังขยะด้วย โอเคเฮ้ยรูปภาพโคตรสวยเลยอะทุกคน มี ตัวอะไรอะ ประตูอะไรอ๋อไม่ใช่ตู้เครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าเออน้องหมาน้องหมาน่ารัก โอเคโอ้ย ผู้ชายจริงนะทุกคน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของผู้ชายเองนะคะ มีลำโพงด้วย ขอเก็บเงินแป๊บนะคะ แล้วก็มีคอมด้วยสามารถเล่นได้จริงนะทุกคนอุ้ย อุ้ย ผู้หญิงอย่างฉันก็ยกได้นะจ๊ะ เอ๊ะจะไม่หยุดเลยโอเค โอเคเราสามารถนอนได้เหมือนเดิมนะ ตู้เสื้อผ้านี้พิเศษนิดนึงนะคะก็จะแบบ เออแต่งตัวได้นะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูเลย นี่นะคะสามารถแต่งตัวได้เลย ซึ่งชุดนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เอง อย่างแรกต้องเอาผู้ชายเลยขออุ้มหน่อยนะคะ แล้วทุกคนก็กดคำว่าตรงนี้เลยนะ นี่ โอ้ ตัวโคตรใหญ่เลยนะทุกคน เราสามารถเป็นคนเถื่อนได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปแล้วอย่าลืม ไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะกดเลยกดเลยบ๊ายบาย